สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยวเอ้อ Official วันนี้เราอยู่กับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคห้า ซึ่งเนื้อหาเหตุการณ์ต่อไปนี้อ้างอิงตามนิยายทั้งหมดนะครับ คำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ ถังซานถอนหายใจเบาๆแล้วคิดว่าเมืองเคอหลี่มีขนาดใหญ่มาก และยังมีโรงเรียนหลายแห่ง เขาตั้งใจจะไปค้นหาทุกโรงเรียน เพื่อดูว่าเหมินกงจือเข้าเรียนอยู่ที่ไหน ดังนั้นสิ่งแรกที่เขาต้องทำคือ หาแผนที่ที่ระบุที่ตั้งทุกโรงเรียนภายในเมืองเคอหลี่ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ จิตใจของถังซานก็กลับมาสงบอีกครั้ง แล้วหยิบผลเอ็นแก้วมังกรออกมาตอนนี้ถึงเวลาที่เขาต้องกิน เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับร่างกาย ไม่อย่างนั้นร่างกายจะเป็นปัญหาใหญ่ที่สุด ขัดขวางไม่ให้เขาก้าวหน้าต่อไปได้ จากนั้นไม่รอช้า กัดกินผลเอ็นแก้วมังกร กลิ่นของผลไม้ไหลเข้าสู่ปาก ถังซานสูดหายใจเบาๆ ผลเอ็นแก้วมังกรก็เหี่ยวแห้งไปอย่างรวดเร็ว มีของเหลวไหลลงไปตามลำคอ ก็พบว่าอุณหภูมิที่คอสูงขึ้นอย่างฉับพลัน ราวกับเปลวไฟ แล้วแทรกซึมเข้าไปในบริเวณท้องทันที ร่างกายของถังซานก็ร้อนขึ้น จนผิวหนังเปลี่ยนเป็นสีแดง ฤทธิ์ยารุนแรงมาก แต่ถังซานยังมีสติอยู่ จึงใช้พลังเสียนเทียนกระตุ้นฤทธิ์ยาให้แพร่กระจายไปทั่วทั้งร่างกาย ด้วยพลังจิตที่แข็งแกร่งของเขา ก็สามารถรับรู้ได้อย่างชัดเจนว่า ฤทธิ์ยาของผลเอ็นแก้วมังกรกำลังแทรกซึมไปทั่วทั้งร่างกาย และทุกส่วนของร่างกายดูเหมือนจะกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลง ตลอดทั้งคืนถังซานอยู่ในกระบวนการนี้อย่างเงียบๆในตอนเช้ามีแสงแดดส่องเข้ามาภายในห้อง ถังซานก็ตื่นจากการทำสมาธิ ค่อยๆลืมตาขึ้นก็พบว่าเอวของเขายืดขึ้น ในขณะเดียวกันก็ได้ยินเสียงการขยับตัวของกระดูก รวมทั้งเส้นลมปราณในร่างกายก็ยืดหยุ่นดีขึ้น เมื่อมองลงมาก็พบว่ามีชั้นสีเทาปรากฏขึ้นอยู่บนผิว ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่เป็นผลมาจากผลเอ็นแก้วมังกรที่กำจัดสิ่งสกปรกออกจากร่างกาย หลังจากลุกขึ้นจากเตียง ถังซานไม่ได้รีบไปล้างตัว แต่ออกกำลังกาย สองถึงสาม ท่า เพื่อเหยียดแข้งเหยียดขา เขาก็รู้สึกสบายตัวเป็นอย่างมาก จึงอดไม่ได้ที่จะยิ้มออกมา เมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นคืนที่ความสูงของเขาสูงขึ้นอย่างน้อย สามหรือสี่ เซนติเมตร แม้แต่ร่างกายที่ผอมบาง ก็ดูเหมือนจะอ้วนขึ้นเล็กน้อย ผิวหนังและกล้ามเนื้อยืดหยุ่นมากขึ้น ราวกับเด็กที่โตแล้ว อาหารเช้าณโรงอาหาร เนื่องจากนักเรียนชุดที่สองออกไปล่าสัตว์อสูรห้าคน โรงอาหารจึงดูโล่งเล็กน้อย ถังซานเดินเข้ามาเห็นตู้ป่ายกับเฉินจือเฉินกำลังนั่งรับประทานอาหารด้วยกัน ถังซานมองเห็นเฉินจือเฉินก็รู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงของนางทันที นางดูมีอายุมากขึ้นเล็กน้อย ราวกับว่าเติบโตมาเป็นเวลาหนึ่งหรือสองปี หุ่นดูเพรียวกระชับเปล่งปลั่ง เห็นได้ชัดว่านี่เป็นผลมาจากผลเอ็นแก้วมังกร ถังซานมานั่งลงอยู่ข้างๆทั้งสองคน ตู้ป่ายหันหน้ามองขึ้นลงก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกประหลาดใจ แล้วพูดออกมาว่าผลเอ็นแก้วมังกรดีจริงๆ เสี่ยวถังเจ้าก็เปลี่ยนไปเหมือนกับเฉินจือ สิ่งนี้ทำให้คนดูดีขึ้น ไว้วันหลังข้าจะซื้อมากินบ้าง ถังซานยิ้มเล็กน้อยแล้วพูดว่า ถ้าศิษย์พี่มีเงินมากพอ ข้าแนะนำให้ซื้อของที่เสริมความแข็งแกร่งให้กับพลังจิต เพราะมันเหมาะกับดวงตาจิ้งจอกสวรรค์ของท่าน มากกว่าจะเสริมความแข็งแกร่งด้านร่างกาย โต้ป่ายหัวเราะและกระซิบเบาๆว่า เจ้าพูดถูก ยาอายุวัฒนะมีประโยชน์สำหรับมีดปีศาจสีม่วงอีกด้วย หลังจากข้าฝึกเสร็จในตอนเช้า ก็รู้สึกได้ว่าพลังจิตของตัวเองในทะเลจิตวิญญาณ ดูเหมือนจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น เปลี่ยนแปลงอะไรถังซานเอ่ยถามด้วยความสงสัย ตู้ไปตอบว่านับตั้งแต่ที่ข้าทะลุมาระดับสี่พลังจิตที่อยู่ในสถานะแก๊สแต่ตอนนี้ดูเหมือนจะเริ่มความแน่นเป็นของเหลวเล็กน้อยถังซานที่ได้ยินเช่นนี้ก็ถึงกับตกใจเพราะของขาวกว่าจะมีพลังจิตที่เป็นของเหลวได้ใช้เวลาฝึกฝนนานมากแล้วคิดว่าสมกับที่เป็นสายเลือดระดับหนึ่งจริงๆก่อนจะเอ่ยว่ายินดีด้วยศิษย์พี่ตู้ไป การที่พลังจิตมีสถานะเป็นของเหลวนั้นยิ่งทำให้แข็งแกร่งมากขึ้นว่าแต่ดวงตาจิ้งจอกสวรรค์ของท่านมีความรู้สึกอะไรใหม่หรือไม่ ตู้ป่ายพยักหน้าแล้วบอกว่าข้ารู้สึกดีมากข้ามองเห็นโชคได้ชัดเจนขึ้นยกตัวอย่างเช่นข้าคิดว่าวันนี้โชคของเจ้าค่อนข้างดีแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมมันขึ้นอยู่กับโชคของเจ้าและคนอื่นด้วย ถังซานพยักหน้าแล้วหันไปถามเฉินจือเฉินว่าศิษย์พี่เฉินจือหลังร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงท่านรู้สึกอย่างไรบ้าง เฉินจือเฉินตอบอย่างมีความสุขว่าร่างกายของข้าแข็งแกร่งขึ้นมากอย่างที่เจ้าพูดอินทรีปีกทองแข็งแกร่งขึ้นและความเร็วก็ยังเพิ่มขึ้นประกอบกับความก้าวหน้าในการฝึกฝนเสื้อคลุมปีกทองของข้าโจมตีก็รุนแรงมากขึ้น ตู้บ่ายถอนหายใจพร้อมเอ่ยว่าแน่นอนเงินสามารถซื้อความแข็งแกร่งได้เจ้าต้องรวยถ้ามีเงินย่อมฝึกฝนได้เร็วขึ้น หลังจากได้เห็นพัฒนาการของเพื่อนๆถังซานก็มีความสุขเพราะพวกเขาแต่ละคนล้วนเป็นความหวังของโรงเรียนและองค์กร หลังจากกินข้าวเช้าเสร็จในตอนเช้าเป็นคาบเรียนการฝึกร่างกายถังซานรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าร่างกายของเขาสามารถแบกรับน้ำหนักของแท่งเหล็กได้ดีขึ้นมาก สำหรับในช่วงบ่ายวันนี้ไม่มีคาบเรียนซึ่งเป็นเรื่องยากที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ หลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จถังซานก็มายังที่พักของจางเฮ่าซวนตามที่ได้นัดหมายกันเอาไว้ทันทีที่มาถึงจางเฮ่าซวนมองสำรวจเขาขึ้นลง สองถึงสาม รอบก่อนจะพูดขึ้นว่าเจ้ากินผลเอ็นแก้วมังกรแล้วใช่ไหม ถังซานพยักหน้าพร้อมตอบว่าใช่ครับประโยชน์ที่ได้รับค่อนข้างชัดเจนข้ารู้สึกว่าร่างกายแข็งแกร่งขึ้นหลังจากที่กินมันเข้าไป จางเฮ่าซวนกล่าวว่าผลเอ็นแก้วมังกรดีจริงๆแม้ว่ามันจะไม่ใช่สิ่งของล้ำค่ามากแต่ก็นับว่ามีประโยชน์มากน่าเสียดายที่โรงเรียนของเรามีเพียงเล็กน้อยเอาล่ะไปโรงตีเหล็กกันเถอะว่าแต่เจ้าแน่ใจนะว่าต้องการสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวเองถังซานพยักหน้าแล้วตอบว่าอาจารย์ครับข้าอยากลอง เดินเข้าไปในโรงตีเหล็กความรู้สึกแรกที่สัมผัสได้คือความร้อนที่ไหลเวียนอยู่ในอากาศและมีช่างตีเหล็กที่ร่างกายกำยำหลายคนกำลังยุ่งอยู่กับงานเมื่อเห็นจางเฮ่าซวนพาถังซานเดินมาช่างตีเหล็กต่างหยุดงานแล้วเดินมาแสดงความเคารพผู้คนที่อาศัยอยู่ในโรงเรียนย่อมเป็นมนุษย์ค่ารับใช้อย่างแน่นอนสายตาของถังซานมองไปรอบๆด้วยเนตรวิญญาณสวรรค์ของเขาก็สามารถระบุได้อย่างชัดเจนว่าแต่ละคนอยู่ระดับไหนส่วนใหญ่อยู่ระดับสามแม้จะไม่แข็งแกร่งมากแต่ก็เพียงพอสำหรับการตีเหล็กจางเฮ่าซวนพูดขึ้นว่าตอนนี้พวกเจ้าทุกคนไปพักผ่อนก่อนทุกคนต่างพยักหน้าให้เขาเห็นได้ชัดว่าช่างตีเหล็กให้ความเคารพต่อสมุหนายกเป็นอย่างมาก จางเฮ่าซวนหันไปทางถังซานพร้อมเอ่ยว่าเจ้าต้องการทำอะไร ถังซานตอบว่าข้าต้องรบกวนอาจารย์ช่วยข้าในการเผาข้าจะพยายามสร้างมันขึ้นมา จางเฮ่าซวนเอ่ยถามด้วยความสงสัยว่าไม่มีปัญหาแล้วเจ้าจะเผาอะไร ตอนนี้ถังซานหยิบหินดำที่ซื้อออกมา จางเฮ่าซวนจ้องมองอย่างไม่เข้าใจจึงเอ่ยถามว่าเผาหินดำอย่างนั้นหรือหินดำไม่มีประโยชน์อะไรเลยนอกจากความแข็งมันมักใช้ทำเป็นรั้วเท่านั้นไม่รู้ว่าที่ร้านค้าเล็กๆเก็บหินดำพวกนี้ไว้นานแค่ไหนเพราะไม่มีใครสนใจพวกมัน ถังซานก็บอกว่าอาจารย์ครับข้าแค่อยากลองว่าจะสามารถสกัดสิ่งที่อยู่ภายในนั้นออกมาเพื่อสร้างเป็นอาวุธได้ไหม จางเฮ่าซวนส่ายหัวไปมาอย่างช่วยไม่ได้พร้อมเอ่ยว่าเจ้านี่ก็แปลกคนถ้าต้องการสร้างอาวุธทำไมไม่หาโลหะที่ดีกว่านี้หินดำจะมีประโยชน์อะไร ถังซานยังคงยืนกรานที่จะทำแล้วหยิบหินดำใส่ลงไปในเตาเผา เขาซื้อหินดำมาจำนวนหนึ่งใส่ลงไปจนเกือบเต็มเตาเผาแล้วจางเฮ่าซวนทำอะไรไม่ถูกได้แต่พูดว่าลองดูก็ไม่เสียหายอะไร ถังซานหยิบค้อนที่วางอยู่ด้านข้างขึ้นมาส่วนจางเฮ่าซวนเดินมาที่หน้าเตา ยกมือขวาขึ้นแล้วกลายร่างเป็นพยัคฆ์อัคคีมีเปลวไฟพุ่งออกมาจากมือทำให้อุณหภูมิเตาเผาเริ่มร้อนขึ้น ถังซานยืนมองอย่างตั้งใจรออย่างเงียบๆมองดูการเปลี่ยนแปลงของหินดำ หินดำดูเหมือนจะมีจุดหลอมเหลวที่สูงตอนนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆมีเพียงผิวของมันที่เป็นสีแดง ขณะที่จางเฮ่าซวนกำลังพูดถังซานก็พูดแทรกขึ้นมาก่อนว่าอาจารย์ครับท่านช่วยเพิ่มไฟมากขึ้นไปอีกจางเฮ่าซวนทำอะไรไม่ถูกได้แต่ทำตามที่ถังซานร้องขอก่อนจะพูดขึ้นเตือนว่าเตานี้ไม่สามารถทนความร้อนได้อีกไม่เช่นนั้นมันจะระเบิดได้ ถังซานมองดูหินดำก็เอ่ยว่าอาจารย์เร่งไฟขึ้นอีก ขณะที่พูดก็ใช้คีมหยิบหินดำที่เกิดการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดออกมา หินดำก้อนนี้ถูกเปลวไฟของจางเฮ่าซวนเผาโดยตรง ผิวด้านนอกเป็นสีแดง มันเกิดการขยายตัวที่อุณหภูมิสูง ถังซานใช้มือซ้ายจับคีม คีบหินดำวางลงบนแท่ง พร้อมจับไว้แน่น จากนั้นเหวี่ยงค้อนที่อยู่ในมือขวาทุบลงมา ด้วยวิชาเสียนเทียนที่ฝึกฝนจนมาถึงระดับหก ค้อนก็เบาราวกับนุ่น มีเสียงเต้งดังมาจากค้อนแรกที่ตกกระทบบนหินดำ ค้อนที่ทุบลงมาแต่ละครั้งจะรุนแรงกว่าครั้งก่อนหน้านี้ แม้ว่าจะไม่ใช่วิธีค้อนวายุสะบั้นปั่นป่วน แต่ก็น่าทึ่งมาก ตอนนี้หินดำที่ถูกทุบก็เริ่มเสียรูปแล้ว จางเฮ่าซวนมองดูด้วยความประหลาดใจ เมื่อเห็นถังซานเหวี่ยงค้อน ราวกับว่าค้อนเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย ถังซานเองก็รู้สึกเช่นนั้นเหมือนกัน ในชาติที่แล้วค้อนคือวิญญาณยุทธที่สองของเขา เมื่อใดก็ตามที่เผชิญหน้ากับศัตรูที่ทรงพลัง ค้อนเฮ่าเทียนมักเป็นไพ่ตายสุดท้ายที่เขาจะนำออกมา แต่น่าเสียดายที่ชีวิตในโลกนี้ เขาไม่มีสิ่งนี้ เสียงเต็งเต็งเต็งยังคงดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง จู่ๆหินดำก็เริ่มมีขนาดเล็กลง พร้อมกับมีแสงสว่างปรากฏขึ้น ดูเหมือนกับโลหะ จางเฮ่าซวนจ้องมองด้วยความตกใจพร้อมพูดว่า นี่มัน หินดำสามารถหลอมเป็นโลหะได้เหมือนกับแร่โลหะอื่นๆได้ด้วยหรือ ขณะที่กำลังสงสัย หินดำที่อยู่ใต้ค้อนของถังซานก็เปล่งแสงออกมาเป็นจำนวนมาก พุ่งขึ้นไปเกือบสิบฟุตก่อนจะหายไป แล้วพบว่าหินดำได้กลายเป็นชิ้นส่วนโลหะสีทองเข้ม และมีขนาดเล็กลงกว่าเดิมห้าเท่า ถังซานมองดูสังเกตชิ้นส่วนของโลหะชนิดนี้อย่างระมัดระวัง แล้วคิดว่านี่คือแร่หวาดหวั่น มันโดดเด่นเรื่องความแข็งอย่างยิ่ง หากนำมาใช้ทำเป็นอาวุธหรือชุดเกราะย่อมเป็นทางเลือกที่ดี ในตอนที่ถังซานเข้าไปที่ร้านค้าเล็กๆ เขาเห็นมันครั้งแรกก็ไม่แน่ใจว่าหินดำมีคุณสมบัติอย่างไร แต่เมื่อเห็นครั้งที่สอง เขาที่มีเนตรวิญญาณสวรรค์ก็มองเห็นและเข้าใจ จึงตัดสินใจซื้อหินดำเหล่านี้มา จางเฮ่าซวนมองดูถังซานอย่างประหลาดใจพร้อมพูดขึ้นว่า นี่มันคืออะไรกัน ถังซานยักไหล่แล้วบอกว่า ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ข้าแค่ต้องการสร้างอาวุธที่จดบันทึกไว้ในคัมภีร์เสียนเทียน อาจารย์ครับ โลหะนี้ดูค่อนข้างแข็ง ช่วงบ่ายวันนี้เรามาช่วยกันสกัดหินดำทั้งหมดด้วยกัน จางเฮ่าซวนก็ไม่ได้ปฏิเสธ ยังคงเติมไฟเข้าไปในเตาเผา ส่วนถังซานใช้ค้อนทุบหินดำเพื่อสกัดเอาโลหะที่อยู่ด้านในออกมา เสียงค้อนทุบยังคงดังก้องออกมาจากโรงตีเหล็กอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งถึงตอนเย็น ถังซานแทบไม่ได้หยุดพัก หินดำทั้งหมดก็ถูกสกัดเอาแร่หวานๆออกมา เสร็จสิ้นภารกิจสำหรับวันนี้ จางเฮ่าซวนก็เอ่ยถามว่า เจ้าไปเอาถุงอวกาศนี้มาจากไหน แน่นอนว่าหินดำมีจำนวนมาก หากขนมาโดยใช้วิธีทั่วไปย่อมไม่สะดวก ดังนั้นถังซานจึงเก็บมันไว้ในถุงอวกาศ จางเฮ่าซวนคืออาจารย์ของเขา จึงไม่จำเป็นต้องปิดบังแล้วตอบว่า ข้าเอามาจากเจ้าเมืองหมาป่าวายุ ก่อนที่ข้าจะเดินทางมายังเมืองเคอรี ในตอนนั้นข้าเห็นมันบาดเจ็บสาหัส จากการถูกเผ่าเสือดาวจรัสแสงบุกโจมตี ข้าจึงลงมือสังหารมัน ไม่เพียงได้ถุงอวกาศมา ข้ายังดูดกลืนพลังของมันมาอีกด้วย เป็นผลทำให้ข้าพัฒนาจากระดับสี่เป็นระดับห้า จางเฮ่าซวนที่ได้ยินเรื่องนี้ก็ถึงกับยกนิ้วให้ถังซาน ที่เขาเป็นคนใจกล้ามาก แล้วเอ่ยว่า แล้วค้อนของเจ้าอยู่ที่ไหน จะสร้างหรือยัง ถังซานส่ายหัวแล้วพูดว่า ยังไม่ทำวันนี้ครับ ข้าหมดแรงแล้ว ไว้วันหลังข้าจะมาทำด้วยตัวเอง ตอนนี้แร่หวานหวานถูกสกัดออกมาแล้ว วันหลังคงไม่รบกวนอาจารย์แล้วครับ จางเฮ่าซวนพยักหน้าพร้อมบอกว่า วันนี้เจ้าเหนื่อยมาทั้งวัน กลับไปพักผ่อนก่อนเถอะ จู่ๆถังซานก็พูดขึ้นมาว่า อาจารย์ครับ ข้าจะหาแผนที่อย่างละเอียดของเมืองเคอหลี่ได้จากที่ไหน จางเฮ่าซวนเอ่ยถามด้วยความสงสัยว่า เจ้าต้องการแผนที่อย่างละเอียดไปทำอะไร ถังซานพูดพร้อมกับทำหน้าตาไร้เดียงสาว่านำมาเพื่อศึกษาครับ มันคงจะดีไม่น้อยหากคุ้นเคยกับเมืองนี้ ยามเกิดอะไรขึ้นจะได้รู้เส้นทางหลบหนีเอาชีวิตรอด แผนที่ที่อาจารย์กวนหลงเจียงใช้สอนในห้องเรียนค่อนข้างหยาบเกินไป จางเฮ่าซวนมองเห็นความมุ่งมั่นในตัวของถังซาน จึงอยากสนับสนุนเต็มที่ แล้วบอกว่า งั้นตามข้ามา ข้ามีแผนที่ที่ละเอียดมาก ทั้งหมดวาดด้วยมือมีราคาสูงมาก หลังจากใช้เสร็จก็ต้องส่งคืนให้ข้า หลังจากกลับมาที่บ้านพักของจางเฮ่าซวน เขาก็นำแผนที่ออกมา มันมีขนาดใหญ่ถึงหกตารางเมตร ที่พับเก็บไว้แล้วยื่นให้ถังซาน ถังซานกล่าวขอบคุณจากนั้นก็กลับมายังห้องพักของตัวเอง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ เรื่องราวเหตุการณ์ในตอนหน้าจะเป็นอย่างไรนั้น รอติดตามและลุ้นไปด้วยกันนะครับ สถานการณ์โควิดในช่วงนี้ก็ยังถือว่าน่าวิกฤตแล้วก็เป็นห่วงอยู่นะครับ เพื่อนๆหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์สวมแมสอยู่ตลอดเวลาเมื่อออกไปข้างนอก และเว้นระยะห่างทางสังคม เราจะก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันสำหรับคลิปนี้เสี่ยวเอ้อขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ